I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่มาลอดนะครับที่หลายๆคนขอเข้ามานะครับผมเพราะว่า patch นี้มาลอดถูกปรับมานะครับผมก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่พอสมควรนะครับผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเล่นอันนี้ก็เป็นเกมแรกเลยนะครับผมก็เป็น first game มาลอดเลยนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวมันปรับมาใหม่จะโหดสักแค่ไหนนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามาลอดเนี่ย damage แรงขึ้นเยอะเลยนะครับแล้ว skill หนึ่งเนี่ยปรับมาไม่ให้ถูกอ่าไม่ให้ถูกขัดด้วย stun แล้วนี่ยิ่งโคตรดีเลยนะครับจังหวะนี้ก็ปาดซาต้าเข้าไปครับผมแล้วก็ตี auto attack แล้วก็เจอโตโร่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอปาดเข้าไปสวยๆหนึ่งทีเจ็ดร้อยนะครับผมเอาเอาไปครึ่งหลอดเอายังสวนเนาะยังสวนเนาะยังสวนเนาะเอาไปอีกสองปาดโคตรเจ็บนะตรงนี้ถ้าเกิดอิลูเมียมี skill นะเมื่อกี้นี้ก็น่าจะได้คู่นะครับผมจังหวะนี้ก็เวทป่าไปหน่อยนะครับน่าจะชิลอยู่นะ เพราะว่าเขา low กันนะครับผมโอเคสวยนะครับผมเราได้ creep มาเคลียร์เราเคลียร์กลางเร็วได้นะครับเอ้าคิวเลนคิวเลนอุ้ยป่าไม่โดนแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ โอเคก็ถือว่าได้เจ็บดิก็ถือว่าได้เจ็บกันไปดิตรงนี้แล้วยังไงต่อครับโตโร่เดินเข้ามาครับ อุ้ยปาดไม่โดนอุ้ยเจ็บนะอย่างนี้อย่างนี้ผมเจ็บนะอย่างนี้ผมเจ็บนะเบาก่อนครับผมโอเค เหมือนคิดจะชนต่อนะครับผม เคลียร์ wave นี้ก่อนก็ได้นะเราติ๊กเรียกมาก่อนนะครับผม เคลียร์ก่อนแล้วก็ค่อยกลับก็ได้นะครับผม บูลาด first blood มานะครับตรงนี้โคตรสวยอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรา warp ก่อนนะ ดูดไป แล้วก็ปาดแบบไกลๆเข้าไปหนึ่งทีนะครับผม เรียกได้ว่าแบบเจ็บๆกันเลยทีเดียวตรงนี้ เหมือนเพื่อนเราจะเอา dark มานะครับ นาคอสต้องกลับไปฟาร์ม blue นะ เดี๋ยวเราเดินเอ้ยยังไง เดี๋ยวเราว่าจะเดินเปิดพุ่มนี้ให้ซะหน่อยนะครับผม จังหวะนี้ก็ตี auto attack auto attack ดาบเด้ง ดาบเด้ง ดาบเด้งก็ปาดเข้าไปหนึ่งที เก้าร้อย แล้วยังไงตรงนี้ซาต้ามีบินนะครับ แล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ตรงที่ผมเดินมาดู เจอไหมทอน ถ้าทอนสไลด์นี่คือตายได้นะครับ อ้าหวัดดี หวัดดีทอน กระโดดดักเข้าไป ตูมหนึ่งที ตี flicker เหรอ flicker แล้วไง แล้วปาดเข้าไปหนึ่งชุดตรงนี้ โอ้โห ใจเย็นเพื่อน กด sprint แล้ววิ่งครับ กด sprint แล้ววิ่งครับ ปาดเข้าไปไม่โดนนะครับผม แล้ววิ่งครับผม อย่าไปอยู่ อุ๊ยชึบ ดูด ดูดเกาะเข้าไป แล้วก็ปาดดูดเลือดเข้าไปตรงนี้ได้มาสี่ร้อยยังไง ฝั่งศัตรูก็ต้องทิ้งนะครับ เพราะว่าตามไม่ไหวจริงๆนะครับผม เฮ้ยแต่เหมือนยอนจะโดนนะครับผม ขอดูดสักหนึ่งที เฮ้ยนาคอสเอาเหรอ ปาดช่วยหนึ่งทีแล้วกันครับ แบบเจ็บๆ โอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่ขีบเข้าอ่ะทุกคน เอ่อ ผมต้องกันสินะ แล้วผมต้องกันสินะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ คีบตายนะครับผม อุ้ย เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน เพื่อนตายนะฮะ ตรงนี้ เฮ้ย แต่ว่าทอนเจ็บมากๆเลยนะครับ ถ้าผมได้ทอน เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าสนใจ ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย จะไปไหนละ ไอ้หนุ่ม จะไปไหน ไอ้หนุ่ม ตีดิครับ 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 อ้าวทอน บ้าปะเนี่ย แกล้งบ้า เหรอทอน แกล้งบ้าเหรอทอน อยู่ๆก็เข้ามา อยู่ก็เข้ามาก็โดนผมปาดไป โตโร่ เอา เอาหรือเปล่าโตโร่ ได้หมดนะพี่ มาดิ damage จริงนะ damage จริงนะ damage จริงนะ แล้วปาดไปหนึ่งที มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มีเกาะแล้วไง มีเกาะแล้วผมตีทะลุ รอปาดตอนที่มันเบ่งเสร็จดิครับผม ตี ตี ต้องวิ่งแล้วล่ะ ต้องวิ่งแล้วล่ะ โอ้ย หมดก่อนพอดีนะครับ ไม่งั้นน่าจะตายนะสำหรับตัวของโตโร่นะครับผม โอเค เคลียร์ไปพี่ยอน เฮ้ย โอเค เรามีกระโดดอยู่นะ เอาป่ะ มีใครอยากเล่นป่ะ อุ๊ย ไม่ไหวดิทุกคน ต้องหนีอะดิ ต้องกระโดดหนีอะดิจังหวะนี้ ซาต้าแล้วคิวเลนมา ถอยก่อนเพื่อน ไม่ไหวจริง โตโร่เดินเข้ามาครับ ดูดเกาะมาก่อนหนึ่งที แล้วปาดด้วย damage จริงเข้าไปหนึ่งที โอ้โห สามร้อยเขาเบ่งพอดี อะไรอะ อะไรล่ะ กดเกาะ และก็เข้าไปดูดแล้วก็ปาดเข้าไปหนึ่งทีตายหนึ่งตามครับไปไหนละหนุ่มไปไหนละหนุ่มซาต้าเอาไปอีกตัวมาดิโอ้โหจังหวะนี้เรียกได้ว่าเกมพลิกเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห ผมกับมูลานี่เอาให้เยอะจัดๆแต่ว่ามีผู้เสียสละอยู่นะครับนาคอสเข้าไปเล่นนะครับผม แล้วตรงเมื่อกี้นี้ผมปาดสามนี่โคตรแรงนะครับเลือดขึ้นเป็นข้อ เพื่อนสั่งตีป้อมนี้นะครับน่าจะตีได้แบบชิวๆนะครับผม ปาดไปมาหลอดใน patch นี้ค่อนข้างที่จะ อืมมันก็ไม่ได้ปาดแรงกว่า patch เก่ามากเท่าไหร่แต่ก็ปาดแรงขึ้นอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดเราออกของ damage นะอย่างเกมนี้ผมเลือกเป็นของ damage มาแล้วปาดเข้าไปหนึ่งทีไล่ตีไล่ตีไล่ทุบช็อกดักหน้าแล้วก็ปาดซาต้าซาต้าบินพอดีนะแต่ว่าเราเจ็บแล้วดีเพื่อนขอกลับก่อนนะ ขีบกลางตรงนี้ดันเข้ามาครับแล้วก็ปาดเข้าไปครับผม มูหลาดได้ฟรีล่างอยู่นะถือว่าสวยอยู่นะครับตรงนี้ เฮ้ย อิลูเมียเช็คให้อะเดและจะไปไหนล่ะเพื่อน มาแล้วครับถึงที่ถึงที่กันเลยทีเดียวอ้าวยังเจอผมแล้วยังไม่หนีเอาไปสองพันมามาไปไหนแล้วเพื่อนกดสปินแล้วไล่แล้วฟาดนะครับ โอ้โหฟาดทีละห้าร้อยแล้วเป็น damage จริงอะ่ะ มันแรงมากเลยนะ เถื่อนจัดเลยว่ะทุกคนมาลอด patch นี้นะ คือยิ่งออกของ damage ก็จะยิ่งปาดแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็แลกมากับความที่มันบางนะครับบางมากๆนะ แต่ผมก็จะลองดูนะครับสาย damage จะดูซิว่ามันจะปาดสักเท่าไหร่นะครับผม ผมเคยเห็นเขาปาดห้าหกพันนะแต่ว่ามันเป็นแบบ damage ล้วนเลย อะไรล่ะเอาไปดิสองพันห้าเจ็บๆเจอหน้าก็เจอหน้าก็จ่ายจ่ายเข้ามาอีก สองพันสามร้อย มา มาอะไรทอน ยิงอะไรยิง ยิงอะไรเพื่อนยิงอะไรเอาไป สองพันสามร้อย เน้นๆแล้วก็เอาไปอีก สองพันสามร้อย มาดิดูดเกาะเข้าไปจังหวะนี้ปาดมาปาด ปาดไปอีกหนึ่งทีเจ็บๆวิ่งกันกลับบ้านซาต้าเข้ามา แล้วก็โอ้คิวเดนมันกลับมาว่ะทุกคนไม่งั้นนะอาจจะได้หนึ่ง หวัดดีซาต้านายจะไปไหน อ่ากระโดดไปแล้วด้วยดิเปิดช่องทางอะเดอ่าตรงนี้ตรงนี้โดดแล้วเหรอนายโดดแล้วนายเอาไป สองพันเจ็ดร้อย เอาไป สองพันเจ็ดร้อย แจกจ่าย damage กันแบบสุดขั้วจริงๆพี่ทอนยังไงพี่ทอนพี่ทอนสไลด์ไปแล้วนะพี่ แต่โชคดีที่ผมไม่มีโดดนะ คือมาหลอดเนี่ยตัวเคาน์เตอร์ทอนแบบดีๆเลยนะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้โหสองพันเก้าร้อยนะมาเด ก็มาดิเพื่อน ก็มาดิเพื่อนเอาเอาเหรอเอาเหรอมาครับเอาได้ป่ะโตโร่ไม่ไหวนะสองหนึ่งยังไม่ไหว สองหนึ่งก็ยังไม่พอกับมาหลอดตัวนี้ อืมโอเคครับปล่อยรอดไปครับผม โอเคเราน่าจะต้อง warp กลับก่อนนะครับ เฮ้ย แต่เหมือนไอ้ตัวนี้มันเอาสุด โอ้ย โดดมา ตูม ปั๊บ หนึ่งที ปัก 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 อุ้ย มัน flicker ว่ะ แต่เพื่อนเอาให้นะ เฮ้ย ยังไม่จบว่ะ ยังไม่จบตรงนี้ ยังไม่จบอ่ะ โตโร่ อุ้ย สองพันเก้า ยืนมอบเลยปะ อ้าว โตโร่หนี หม่งแทน หม่งแทนเพื่อนเหรอ หม่งแทนเพื่อนเหรอ มาครับ มาครับ ปาดเข้าไป อุ้ย ติดเกาะ และผมตุยดีตรงนี้ โอ้โห เอาหมดเลยว่ะพี่ทอน ที่ผมพูดค้างไว้นะ มาลอดเป็นตัวเคาน์เตอร์ทอนยังไง เพราะว่าทอนมันจะต้องสไลด์แล้วก็ยิงใช่ไหม ตอนที่ทอนสไลด์เสร็จมาลอดกระโดดทับหัวเลยโดนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อุ้ยคิวเลนหนีไหวตัวทันนะ อุ้ย อะไรอะ อะไรกันนะ โอ้โห คนละสามพัน คนละสามพัน เป็นยังไง มันเป็นยังไง หืม จะไปไหน มอบ ไม่มอบเหรอ ไม่มอบ หน้าคอผมไปเข้าไปเฉาะหัว แล้วตรงนี้มีคนอยู่ อ้าวน้องๆ อุ๊ย โดดไม่ดี โดดไม่ดี แต่ไม่เป็นไร ดูดเข้าไปหนึ่งที และตามไปปาดเข้าไปสามพัน ตามต่อ และตามจี้ อันแน่ มีจุก ไอ้หนุ่มคนนี้ มีจุก มีจุก มีจุกก็ไม่รอด อ่า ต่อด้วยคิวเลน มาหรอตัวนี้มันเถื่อนจริงๆ มันเถื่อนจริงๆ ไปไหนละ น่าเสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดายที่มันมีหายตัว ที่มันมีหายตัวไปไหนละพี่ ตามจี้ครับ ตามจี้ครับ ดูด โอ้โห damage โคตรแรง ขอแก้มือหน่อยดิซาต้า เมื่อกี้ที่พลาดไปหน่อยนะ เอาไปเต็ม <laughs> ฟิกอีกละ มันฟิกหนีอีกละ ขอดูดเกาะหน่อยแล้วกัน ขอดูดเกาะหน่อยแล้วก็ปาดเข้าไปสี่พัน เน้นๆ มาดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่ข้างหลังมาเยอะอยู่นะ ข้างหลังก็มาเยอะอยู่ ข้างหลังก็มาเยอะอยู่ผมปาดเข้าไป โอ้โห ไม่น่ารอดหรอกทุกคนตรงนี้ต้องมอบเหมือนเดิม ตัวเราถึกนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็ตายง่ายเช่นกัน เอ้าเดินมาเจอ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ขอไม่สู้ได้ไหม ขอไม่สู้ได้ไหม ไม่ไหวจริงซาต้า อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ โอ้โห ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ซาต้ามันแรงเกินว่ะทุกคน อุ้ย เอ้ย เอ้ย เอ๊ะ อุ้ย ลากไม่ติด โอเค ลากช้าแต่ก็ได้อยู่นะครับ ถือว่ากดดันเขาไม่ให้เขากลับทางนี้นะครับผม ทอนนี่เป็นเหยื่อเลยนะ <laughs> เหยื่อของมาลอดเลยนะครับ เกมนี้ผมก็จะออกเป็นสามดาบนะครับผมตรงนี้ปาดเข้าไปดิ อุ้ย คิวเรนโดนไปทีครึ่งหลอด ปาดเข้าไปหูสี่พันสาม แล้วยังไงอะโดนไปสี่พันสามแล้วพี่ พี่มันถอยอะดิ น่าจะรอดนะครับตรงนี้ ตามดิ ดูดเกาะแล้วปาดเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยอุ๊ยอุ๊ย เบาเพื่อน ถอยเลยดิครับผมอุ้ยโดดมาเจอคิวเลนโดดมาเจอคิวเลนดิแล้วตีโอ้เยอะเกินเลยดิไม่ไหวครับ โอเคสวยได้ซาต้ามาด้วยนะครับเกมนี้ค่อนข้างที่จะกลับบ้านโคตรบ่อยเลยนะครับผม เพราะว่า damage มันไม่พอเอ้ยไม่ใช่เลือดมันไม่พอแต่ damage มันล้น เกินไปมุ้ยเอาไปสี่พันแล้วยังไงต่ออ้าวเอามาดิมาดิฟาดฟาดดอกละพันน่ะตีดอกละพันน่ะไหวเหรอไหวเหรอไม่ไหวอะดิโตโร่ไหวหรือเปล่าแค่นี้ดีกว่าโตโร่ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีโดนผมปาดโดนผมนวดโดนผมปาด หนูดแล้วก็ ปาดไม่ถึงนะฮะตรงนี้โอ้โห เทคนิคการปาดก็คือเราจะดูดด้วย skill สองก่อนแล้วก็ค่อยปาดนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยดูดมาเนี่ยมันจะทำให้มาลอดเนี่ยกลายเป็น damage จริงได้เลยนะครับทุกครั้งที่มาลอด skill โดนศัตรูเนี่ยมันจะมีดาบขึ้นที่หัวนะครับผมมันก็จะสร้างความเสียหายจริงนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีดาบอย่างเงี้ยแล้วปาดโอ้โหปาดไม่โดน มาเขาออกมาก่อนลูกพี่ลูกพี่ไม่รอดสวนดิสวนนี่ flicker ดีนะตัวนี้สวนดิครับผมรออะไรล่ะครับมาเด้ก็มาดิอูดอูดมาแล้ววิ่ง ขอปาด <laughs> โอ้ มาเอาอีกหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยไม่ไหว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 ก็ต้องเปิดแหวนแล้ววิ่งดิครับผมติด speed โอเค ถือว่าหนีได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ สวนนะ ซาต้าบินเข้ามานะตรงนี้ อ้าวบินไม่ขึ้นนะเดี๋ยวอิลูเมียขัดโคตรสวยเลยน้องโคตรสวยเลยน้องแล้วผมปาดทีเก็บเก็บทุกๆรายละเอียด เก็บทุกๆรายละเอียดแล้วจะไปไหนแล้วจะไปไหนอะน้องมาตาม แล้วก็ดูดสโลนะครับผม โอ้โหน่าจะจบเกมแล้วปะเนี่ย <laughs> คือปาดโคตรแรงปาดเป็นข้อนะฮะ ตัวแม่งโคตรโหดทุกคนแบบนี้มันแรงมากนะแต่ว่ามันบางจริงๆนะฮะเอ้า อะไรอะจะไปไหนล่ะห้ารอปาดเลย ฟีดปังครึ่งหลอดร่วงโอ้โหอย่างเดือดจริงๆโอเคก็ จี จี ไปนะครับสำหรับมาลอดในแพทใหม่โหดมากเลยนะ damage คือเหลือๆเลยนะฮะ ก็ เอ็ม วี พี นะครับทำ damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยทำ damage ยังก็ mage หรือ carry ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับ damage สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคตรเถื่อนนะครับมาลอดสามดาบนะฮะ ก็จะมีดาบตัดเลือดนะครับผมดาบเฟเรทูสแล้วก็ดาบกันเวทนะ โคตรโหดมาลอดสามดาบนะครับกด damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองแสนสาม นะครับรับ damage ไป หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับกดไป สิบหก kill assist ไป สิบสาม นะครับตายไป หก นะเกมนี้ถือว่ามีส่วนร่วมกับอ่ากับเกมกับทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะก็โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมาลอดใน patch นี้เล่นโคตรมันนะมันปาดทีแบบเข้าเนื้อเน้นๆเลยนะมันปาดเป็น true damage นะครับมันก็เลยแรงมาก นะครับผมก็ลองเอาไปเล่นตามดูได้นะสำหรับเซตสามดาบนี้นะครับโหดมากนะแต่ว่าบางนะครับผม ก็เล่นระวังระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดเล่นสายนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ